สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะใน
ก็จะตายหูเขา
EP ที่ 2 นะครับเราเจอกันที่โคมแฟนตาซีนะครับใน พิธีปล่อยโคมลอยของเมืองลำพูนนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 2 ครับต่อจาก EP แรกที่ครูหนานตัดไปเมื่อกี้นะครับที่เป็นของระดับมัธยมนะครับอันนี้เป็นระดับแฟนตาซีเป็นประเภทประชาชนทั่วไปนะครับ เรามาเจอกันใน EP ที่ 2 นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหนกับครูหนานครับ
นกเดินแบบน้อยเนาะ ขามันยังเงี้ยมันอยู่ เดินแบบน้อยเด้อ
เนี่ยสนามหนึ่งนะครับที่จะขึ้นกำลังจะขึ้นเป็นรูปนกนะครับ แล้วก็ที่สนามสองนี่จะเป็นรูปผึ้งนะครับ
ไปได้หรออันตราย
ในแฟนตาซีนี่
หน่อย
200 กว่าแผ่นนะครับถ้านับเป็นกระดาษ
ดีเลยเอาเลย
ช่างภาพเตรียมพร้อมครับ
เอาเก็บภาพมาเด้อ นายกจะเอาไปโฆษณาปีหน้านะ
ครับ
ว่าอันนี้เป็นนกเด้อเฮ็ดเลยแต่ตั้งเพก็หมอนะ
เอาละครับไปแล้วครับ
เอาละ นกพิจนิวขึ้นไปแล้ว
พีเคของเรา
ลูกแรกนะครับ
ลำปางครับเป็นหูพึ่ง
บุญรถทับไม่เอาบุญรถทับอย่าง
อันนี้บุญลูกครับ
เอ๊ะผิดแล้วมันหาว่าหันหน้ากันหน่อย
แม่น
มันรอขึ้นนี่บ่ ฮะ ดูนี่
ตามแล้วนะครับ
พร้อมนะอันนี้โฆษณาแบบเสี่ยงตังเนอะว่า
บุญหล่นทับ บุญหล่นทับครับไปแล้วครับบุญหล่นทับครับผม
บอกเราไปแล้ว โฆษณาแบบต้องเสี่ยงตังโอ้
ขอเสียงปรบ
ยเมียมา
ครับเสียงปรบมือได้ครับ สารพีนะครับ เอาละครับเตรียมพร้อมครับ
ติดแนบแล้วครับ มีแพนด้าตัวที่สาม
เตรียมพร้อมแล้วเอาสีฉนวนสีสายไปแล้วครับปีแพนด้า
ขึ้นไปแล้ว ไปแล้วมีแพนด้า
โอ้ มาคืนงามเต้ ครับ
หนูเจอรี่
เอาปรบมือหน่อย
ตบมือหน่อย
โอ้ ไปแล้วเอียงไปแล้วฮะ
เงียงไปแล้วเฮ้ย
ลงตะบนมันเอง
มันหูอยู่
เอาละตั้งแล้วครับตั้งแล้วโอ้
เอางามแล้วตั้งแล้วตั้งแล้วงามขนาด
สวยงามมากครับ
งามขนาด
ปรบมือหน่อยครับ
ไม่ต้องขอหมูเฮาเงียนจนเมื่อยคอกันแล้วกันเด้อ
อายุพัดลมเปิดมาเอาพัดลมไปส่งเปิดกลับเด้อ
รับรองอันนี้ เอา พัดลมมันมาไปส่งคนครับ
ต่อไปทีมที่ 5 นะเจ้าทีมต้อมโมโตนะเจ้าเตรียม standby สนามหนึ่งเนอะทีมต้อมโมโตนะ
ครับมาได้เลยนะครับ
เด้อ
หนูเจอรี่ครับ
ไปแล้วไปแล้วหนูเจอรี่ไปแล้ว
ไปแล้วหนูเจอรี่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปกันสาบานเนี่ยไม่ลืม กันสาบาน
จรวดนะครับลำ20 บาทลำ20 บาทนะครับมารับได้ที่ ให้ต้นบักขานะเอามาทางเหนือหน่อย
หน่อย ขยับหน่อยขยับหน่อย
ขยับไปทางเหนือหน่อยหนึ่ง
นะครับ ไอรอนแมน
กำลังงาม
มาแล้วครับ
อันนี้จะเป็นอนาคตนะครับเพราะว่ามันใช้เลเซอร์
โคมไอรอนแมน อันนี้ประมาณ บ่ต่ำกว่า 300แผ่นนะครับ
ยิงกัน
มาถ่ายรูปลูกมา
นี่ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดู
เลยมาเลยมาเลยแม่ให้ถ่ายให้
อดีตคือหนุมาน
เอา
ใจมีดกับขวาน สู้กัน
ความใหญ่ก็สังเกตดูเอาคนนะครับว่าตัวน้อยขนาดไหนนะครับ
ไปแล้วนะไป แล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปรอดแมนไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เข้าไปได้เลยลูก
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ขึ้นอย่างสวยงามครับขึ้นอย่างสวยงามครับ เอาละครับ
เอาละ
เอาสาบาทแรกลงมาแล้วครับจรวดสาบาทแรกลงมาแล้วครับ
มาละ สนุน
นะเจ้าสนาม
โอ้
คนสนับสนุนเงินปีแน่มาแล้ว
งาม ครับผม
ทีมไอดิวคีโป้นะเจ้ารายงานตัวสนามหนึ่งตัวเนอร์ไอดิวคีโป้นะเจ้า
เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปหน่อย เอาสนับสนุน เดี๋ยวหันเดี๋ยวรอบ
ตอนนี้หนุมานนะครับ ต่อจากไอรอนแมนเมื่อกี้นะครับนี่
ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ งามแท้
ถ่ายรูปหน่อยนะ
นะครับ
ผู้สนับสนุนเงินปีแน่
มีร่มมีหยังนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับสนับสนุนในส่วนของประดับประดาเมืองนะครับอันนี้นะครับงานสุดนะครับ
ครับ
หนุมาน จะ อันนี้จะปล่อยมีดลงไปถุงนอก นะครับ เป็นว่าวนะครับ เรือบินมี9กัน12กัน เนาะอันนี้งามขนาดนะครับอันนี้ใจลวดลายเขาใจเครื่องคอมพิวเตอร์ทำนะครับถ้าธรรมดาเนี่ยทำมาได้แล้วก็ต้องใจตั้งหน้าตั้งเนอ ใจคอมพิวเตอร์กินมาแล้วต่อกันต่อกัน นะครับเป็นนวดเป็นเขา เนาะในส่วนของ
ครับก็
อันนี้มัน3 ปีที่แล้วก่อน
การทำนะครับอันนี้ ยังมีหลายตัวนะครับอันนี้ตัวที่7นะครับตัวที่8สารพีโคมลอย ทางม้าเตรียมไปแล้ว
ไป แล้วครับไปแล้วครับไป เมียดายังมาอยู่นะครับขนาดหุงมาหุงกับเมียดามาแล้วครับเมียดายังมาอยู่
ดูหนุมาน หนุมานป่วยแห่งแรกนะครับ
นะครับหนุมานครับ หนุมานครับไปดิวคีโป้ไปแล้วครับ
เขามีการจับเวลาเลยนะเจ้าเริ่มจากการใส่ไฟหรือโฮมควัน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยขนาดไป
เข้าไป
ไปแล้วครับ
แล้ว
10 นาที5 นาทีนะเจ้าหลังจากใส่ไฟเข้าไป
หมดแล้วครับขึ้นหมดแล้ว
ขึ้นไปตัวนะครับ
นะเจ้า ตั้งตรงมีลูกเล่นด้วย
ข้างหลังเป็นม้าเนอะ
ตั้งหลักเป็นม้าแม่นครับ
เป็นห้องช้างกับม้า ตัว
แข่งขันอีกครั้งนะเจ้า
ครับนี่แหละครับประเพณียี่เป็งโคมลอยลำพูนนะครับ ก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ตลอดนะครับยิ่งใหญ่ตลอดครับ
สร้างสรรค์ ยิ่งใหญ่นะครับ มาละ
800 แผ่นครับ
800แผ่นนายกหันมาละ ทางพี่เป็นม้าเด้อ ม้าเด้อเอ๊ะ กล้องเขามีไหนถ่ายกำเด้อ กล้องอยู่ใกล้ๆนายกหน่อยกล้องอ่ะ มาลองเอาอยู่ด้านข้างก่อน นะครับนี่
ครับ
ถ่ายดีๆ
มาแล้วครับ
สนาม2 เจ้าเอ็มปาแกนะเจ้าเนาะ
เนี่ยมด ดูนะ
ขอ standby ทีมต่อไปได้เลยนะเจ้าเอ็มปาแกเจ้า
ครับ เอาละครับเดี๋ยวค่อยๆขึ้นครับ นะครับยืนอยู่มาครับมันจะขึ้นแล้วครับเอายืนเดียวก่อนนะครับ อันนี้หน้าม้าเนาะ
มาครับมาครับนี่มาฟัง
อันนี้ม้า
รถเป็นจ้างครับ
นะครับ ฝั่งนี้เป็นช้าง เนาะ
800 แผ่นครับเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ
เดี๋ยวขึ้นละเดี๋ยวขึ้นละเดี๋ยวขึ้นละใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ800 มันมาเหมือนโคมลอยไฟนะครับโคมลอยไฟมายังมีโคมลวด
นี่ครับ ครับ
อันนี้มีสักอย่าง
ถ้าน้องเข้าไปแอลพอทางในก็ได้นะครับ
นะครับนี่ นะครับ ท่านลองไปยื้อกันเดี๋ยวก็ได้นะของบ้านเราท่านลองคนพะเยา สบายหน่อยคน
เอา น้อยเอาถอยมาหน่อยเดี๋ยวก่อน
ลองคนบ้านเฮาง่ายหน่อย
ครับ
คนแป้วหันอยู่ เนาะ
ครับ
มา ยายตั้งเท 800 แผ่น
ครับ อันนี้ก็
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับ ดูนะครับตั้งที่เห็นนะเป็นม้านะตั้งเพเห็นผมนี่ เป็น ช้าง
ครับ
ช้างปูกับช้างเขียว
เอาละครับ จะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วครับ
เอาแล้วครับ มาท่านรองครับเชิญเลยครับท่านรอง ท่านรองมา
ท่านลองมาถ่ายรูปครับมีเวลาน้อยนะครับ
มีเวลาน้อยครับเดี๋ยว
มีเวลาน้อยครับ
มาท่านทรัพยากรจังหวัดมาเชิญนะ
เชิญครับ
มาขอวิ่งทางมาเลย
ท่านประธานสภาเชิญครับ
ขออยู่ว่าเลย
ท่านสจกันมา
เดี๋ยวขอมา
ท่านสจฮิรันมา
นะครับ เอามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครับในการรักษา
ครับผม
วัฒนธรรมนะครับ
ครับ
พร้อมแล้ว
ไปละเตรียมพร้อมครับ
เอาเดี๋ยวจี้เดี๋ยว
สารพีโคมลอ
ครับ เลยให้ใหญ่หน่อย
ยครับ กูช้างกูม้านะครับพร้อมครับไปแล้วครับผมไปแล้ว
ครับผม ไปแล้วไปแล้ว
ครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาแล้วครับ
ไปแล้วไปร้อยแก่นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับ
เอ้ ไปแล้ว
งามครับอันนี้เป็นม้านะครับอันนี้เป็นม้าครับ
เอ้ งามขนาดเลย งามขนาด บังแดดตัวงามขนาด
งามขนาดครับ
งามขนาดอ่ะ
เป็นม้าครับ
ช่วยบังแดดให้หมอขนาด
<laughs> เฮ้ยบังแดดครับ
เอาเลยครับงานนี้ไปลำปาง
เอาแล้วครับ
ต่อครับ
กูม้ากูช้างนะครับ
แข่งขันอันนั้น แข่งกันครับอันนั้นประชาชนอันนั้นเสือน้อย
อ๋อ
นั่นเลยว่าครับก็
ครับก็
นะครับอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นก่อนนะครับเอาโคมควันครับท่านประธานสภาผมครับ ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ครับเจ้าของเต็มฟ้า ครับผมเตรียมไว้ผู้ว่า
ครับก็ ลำปางสร้างสรรค์ไปแล้วครับสร้างสรรค์ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโอ้ท่านว่า ไม่ได้ถ่าย สักกรรมอ่ะมันไปแล้วท่านผู้ว่าไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ถ่ายกับเสือน้อยป่าแกดีกว่าครับเนี่ยถ่ายเสือน้อย
เดินถ่ายกับ
เสือน้อย
เสือน้อยปากแกครับ
เสือน้อยป่าแกนี่มันดวงดีเลยผู้ว่าบ่เคยหันนะยิ่งท่านคุณนายเนี่ยบ่เคยหัน
ปาก แกสารพี นี่จากสารพีครับ
ท่าน นายกเหล่ากาชาดครับเป็นมา
เอ็มปากแกสารพีครับ
ครับ
อันนี้เป็นเสือ
ทุกอันครับทุกอัน
โอ้ย
เสือน้อย
พร้อม
พร้อม
ไปแล้วครับไปแล้วครับจีสี่สายแล้วไปแล้วครับไป โอ้
ครับอันนี้เสือน้อย
ท่านผู้ว่ามานี่ขึ้นซื่อเซ็ตนะ
ครับเสือน้อยเรามาดู
เอาละเอาละเสือน้อยปลาเอ็มปลาแก
ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก่อนครับเตรียมสมุนเราเตรียม
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับ
ให้หมดเรียบร้อยครับ
มีแล้วครับไหม้ไปแล้วครับ
นะครับ ใช้เตรียม อันนี้มืออาชีพอยู่แล้วครับท่านผู้ว่าครับครับเขามี 2-3 ตัว นะครับเราก็ ทีมงานนะครับ เรียบร้อย ลมมันแหงนะไปเพราะว่ามันตีมันไปมันสันไปยังเขามีหลายแกน นะครับเขามีหลายแกนเอาขึ้นเลยนะครับ สิเลย
ตอนนี้ ทีมลั่นนครนะครับจากดอยสะเก็ดครับ นี่ รูปหนุมานนะครับนี่
ครับดอกแดงโคมลอยนะครับหรือว่าลั่นนครครับดอกแดงโคมลอยนะครับ จากดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับรูปหนุมานนะครับ
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกำลังถ่ายรูปนะครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
รีนโคมลอย
ต้องใช้เชือกดึงครับ
1ที่สนาม1 นะคะในการแข่งขัน
ค่อยๆ เพราะว่ามันใหญ่ครับมันใหญ่จะใช้ทีมงาน
ลำดับต่อจาก สนาม 2ทีมลั่นนคร
ครับ
เวลานี้ค่ะ
ครับ พอใช้ทีมงานดึง นะครับครับต้องดึง มาครับ
จังหวะลมมาพอดีนะครับ
ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้ตรงกันนะคะกับคณะกรรมการ โคมที่จะขึ้นในตอนนี้ที่สนามที่2คือทีมลั่นนครในรูปของหนุมานนะคะ
หนุมานครับ
สนาม 2 ค่ะ
ครับถ่ายรูปเลยครับเชิญเลยครับ
ครับประมาณ800แผ่นครับ800แผ่นครับ
เชิญครับ คุณนายครับ มาตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุด พร้อมกันไปเลยเด้อ
ครับหนุมาน พร้อม
พร้อมแล้ว
เอาละครับพร้อมไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปครับ พร้อมแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ลั่นนครลั่นนค ดอกแดงดอยสะเก็ดครับ ลั่นนครดอกแดงดอยสะเก็ดเอาละครับค่อยๆขึ้นไป
ขอเรียนเชิญนะคะทีมซีรีนโคมลอย1ค่ะ
ค่อยๆขึ้นไปเอาละครับผมเอาละครับ
เรียนเชิญทีมซีรีนโคมลอย 1ที่สนาม1นะคะเพื่อทำการแข่งขันเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ทีมงานเอาไม้กวาดมาก่อนทีมงานเอาไม้กวาดมาก่อน
เอาละครับโอ้ ขึ้นอย่างสวยงามครับ เอาละครับนี่เป็นสีสันครับ
เอาละครับเป็นสีสัน
โคมลอยยี่เป็งลำพูนเฮานะครับ เอาละครับ ครับ
ครับไปแล้วครับคือสีสัน แต่อย่าลืมนะครับกัน20
ครับ
บาทนะครับรักษาสิ่งแวดล้อม
สีสันครับ อ้าว ดอกแดงดอกแดงดอยสะเก็ด
นะครับไม่ใช่ซิลิโคนนะแต่นมมันเอาซิลิโคนมา
มาแล้วครับ ซิลินโคมลอยหนึ่งนะครับรูปวัวนะครับนี่ อันนี้สำหรับสองแกนนี้คุณอาจจะตัดที่ EP 2กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเยอะไปแล้วนะครับมันนานไปเวลาเรา ดูแล้วมันน่าเบื่อนะครับอันนี้เราจะตัดเป็น
ขอเรียกตัวทีมมิตรภาพโคมลอยนะคะมิตรภาพโคมลอยทีมที่
ต่อด้วย EP 3 นะครับอันนี้เรา จะขอตัดที่ตัววัวตัวนี้นะครับ
15 ประจำที่สนาม1ได้เลยนะคะ
ซิลินโคมลอยหนึ่งเนี่ยนะครับเราตัดถึง EP 2เนี่ยนะครับ
กิโลทองนะคะประจำสนาม2เลยค่ะ
ขึ้นไปแล้วครับซิลินโคมลอย
ลูกที่2ของซีรีนนะคะทีมซีรีนขึ้นไปอย่างสวยงามค่ะ
สำหรับ EP 2 นี้เราลากันไปด้วย ซิลินโคมลอยรูปวัวที่ขึ้นตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ที่ 3 นะครับของ จิ๊บเล็กนะครับรูปเสือรูปแมวนะครับ ครับสำหรับ EP 2 นี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับคุณหนานจ๊ะว๊ะสวัสดีครับ